โครงการ Home Isolation จากโรงพยาบาลราชวิถี คือโครงการช่วยเหลือสังคมสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระดับสีเขียว สามารถรักษาตนเองได้ที่บ้านภายใต้การดูแลของทีมแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลราชวิถี ผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์ Home Isolation ต้องมีอายุต่ำกว่า หกสิบ ปี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เป็นผู้ติดเชื้อที่สบายดีหรือไม่มีอาการ ต้องไม่มีภาวะอ้วน ยินยอมแยกตัวในที่พักของตนเอง อยู่คนเดียว หรือมีผู้อยู่ร่วมที่พักไม่เกินหนึ่งคน ไม่มีโรคร่วม ดังต่อไปนี้ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคไตเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด เบาหวานที่ควบคุมไม่ได้ ขั้นตอนการเข้าโครงการ เมื่อผู้ป่วยพบว่าตนเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้โทร หนึ่งหกหกแปด เพื่อแจ้งการติดเชื้อ หลังจากนั้นลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ Official และกักตัวที่บ้านทันที สามารถลงทะเบียนผ่านทาง ไลน์ Official ของโรงพยาบาลราชวิถี หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลย สะดวกรวดเร็ว ใช้งานง่าย ตอบไว และสามารถคุยกับทีมแพทย์ได้โดยตรง สำหรับผู้ป่วยใหม่ พิมพ์หนึ่ง สำหรับผู้ป่วยเก่า พิมพ์สอง เมื่อเข้ารับการกักตัว โรงพยาบาลจัดส่งสิ่งของจำเป็นแก่ผู้ป่วย ผู้ป่วยที่เข้ารับการกักตัวสามารถสังเกตสัญลักษณ์ง่ายๆบนเสื้อผู้ส่ง คือ เอช ไอ ที่ย่อมาจาก Home Isolation และสัญลักษณ์รูปมือ ผู้ส่งทุกท่านจะมีป้ายชื่อและเสื้อคลุมเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่ามาจากโครงการ Home Isolation ของโรงพยาบาลราชวิถี สิ่งที่ผู้ป่วยจะได้รับจากโรงพยาบาลราชวิถี อาหารสามมื้อทุกวันที่เข้าร่วมโครงการ อุปกรณ์ทางการแพทย์เบื้องต้น และยาจัดส่งตามที่แพทย์สั่ง ผู้ส่งจะนำอาหารและอุปกรณ์ต่างๆที่ผู้ป่วยจะได้รับวางไว้ณจุดรับอาหารเพื่อเว้นระยะห่างและลดการสัมผัส ทางทีมแพทย์ตรวจอาการของผู้ป่วยผ่านช่องทาง ดี เอ็ม เอส Telemedicine โดยจะมีการนัดหมายจำนวน หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อวัน หากอาการทรุดกระทันหันระหว่างที่อยู่ในโครงการ Home Isolation สามารถโทรแจ้ง หนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้า หรือ หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากแพทย์วินิจฉัยอาการพบว่าผู้ป่วยอาการแย่ลง ทางโรงพยาบาลจะช่วยติดต่อประสานงานเพื่อส่งต่อผู้ป่วยเข้ารับการรักษาต่อไป แนวทาง Home Isolation สำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ข้อ หนึ่ง ผู้ป่วยวินิจฉัยใหม่ตามเกณฑ์ ระหว่างรอแอดมิทโรงพยาบาล และแพทย์เห็นว่าสามารถดูแลรักษาที่บ้านเพื่อรอเตียงได้ ข้อ สอง ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่พ้นระยะวิกฤตแล้ว หลังเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหรือสถานที่ที่รัฐจัดให้อย่างน้อย สิบ วัน และจำหน่ายกลับบ้านเพื่อรักษาต่อเนื่องที่บ้านด้วยวิธี Home Isolation รูปภาพบางส่วนของโครงการ Home Isolation ของโรงพยาบาลราชวิถี ขอขอบพระคุณผู้ป่วยทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการ Home Isolation เป็นอย่างสูง เตียงของท่านจะถูกส่งให้ผู้ป่วยที่มีอาการหนักได้รับการรักษาต่อไป